อยู่พูนของลุงไปย่างอยู่นี่
แมงป่องเขาขายเนาะ
ความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากสัตว์ชนิดนี้จากผู้รู้ในพื้นที่นะครับ สัตว์ชนิดนี้จะส่งเสียงร้องเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นนะครับ หน้าอื่นๆเราจะไม่สามารถเห็นตัวเขาได้ แต่บังเอิญว่าตัวนี้เขาน่าจะมาเล่นไฟนะครับ
โอเคเลย
บางคนบอกว่าสัตว์ชนิดนี้ทั้งชีวิตเคยเห็นมาแค่สองครั้งนะครับ นี่เจ้าของคลิปเสียงนะครับ บอกว่าตัวเนี้ยเพิ่งจะเห็นเป็นตัวที่สองในชีวิต
มาเล่นไฟตอนเย็น
มาเล่นไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าโดยธรรมชาติของเขานะครับ ถ้าเราไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะเกาะแน่นอยู่แบบนี้นะครับ ให้เขาไปเขาก็ไม่ยอมไป ถามว่าคนในพื้นที่เอามาทำอะไรนะครับ บอกว่าถ้าจับได้ 3-4 ตัวเนี่ยก็สามารถมาตำน้ำพริกได้เลย แต่ว่าก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าจักจั่นหรือแมงอีนูนนะครับ โดยพื้นที่แถวๆนี้นะครับ ยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์
สรีระแข็ง
ในตัวเขานะครับ
เนื้อก็ไม่ค่อยมี
ไม่มีเนื้อนะครับ มีอวัยวะชิ้นส่วนด้านในนิดเดียว แต่มากกว่า
มองผ่านได้
มองผ่านได้มากกว่าจักจั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่คนในพื้นที่ในสมัยโบราณนะครับ ก็ยังเคยจับสัตว์ชนิดนี้มาทำเป็นอาหารนะครับ แทนน้ำพริกแมงดาอะไรประมาณนี้นะครับ จับได้ 3-4 ตัวก็ตำน้ำพริกได้แล้วนะครับ ในการดำรงชีวิตอยู่ของคนพื้นที่อีสานในยุคปัจจุบัน แต่ว่า
ลั่นป่า
สถานที่ที่เขาอยู่นะครับ อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นยางนา ต้นประดู่นะครับ และจะส่งเสียงร้องเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยทราบ แต่บังเอิญว่าน้องชายเล่าให้ฟังนะครับ สัตว์ชนิดนี้ไม่ได้เห็นและจับมาดูแบบนี้ได้อย่างง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวฮ้องทีเดียวย่ำ ฮ้องทีเดียวย่ำ ก่อนอีกคำ
เขาจะร้องเฉพาะตอนหัวค่ำนะครับ หลังจากหัวค่ำไปแล้ว มืดแล้วเขาจะเงียบ แล้วก็จะมาส่งเสียงร้องอีกทีตอนใกล้จะรุ่งสางนะครับ นี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ได้เห็นสัตว์ชนิดนี้ใกล้ขนาดนี้ โดยให้เขาเกาะอยู่ที่นิ้วมือนะครับ เขาเรียกว่าแมงโง่ง นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ จากการมาเที่ยวบ้านสวนที่ปราจีนบุรี อำเภอประจันตคามในทริปนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ก็หยุดอีกหนึ่งวันนะครับ นี่คือคนที่พามานะครับ
มีสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวจะ
แล้วก็
พาไปดู
ลุงวิทย์นะครับ
แมงขนูน
ลุงวิทย์ก็คือเจ้าของพื้นที่บริเวณนี้เป็นขาใหญ่แถวๆนี้นะครับ ใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้แวะได้นะครับ มีปัญหาเดือดร้อนยุ่งยากจะอะไร ปรึกษาลุงวิทย์ได้นะครับ รถเสียรถซ่อม อะไรเล็กๆน้อยๆ
ช่วยได้
ไม่มีข้าวกินแวะมาทานได้นะครับ ลุงวิทย์บริการจัดเต็มเต็มที่นะครับ
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม บ้านหอยนะครับ ถามตั้งแต่ปากทางถามได้เลยครับว่าบ้านลุงวิทย์อยู่ที่ไหน แวะมาได้เลยครับ อันนี้คือเจ้าของพื้นที่นะครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไปถามที่พระก็ได้ถามเจ้าอาวาสอ่ะ
ตอนนี้
บ้านปาวิทนาย
หลับไปแล้วนี่คือเจ้าของพื้นที่เจ้าของตัวจริงนะครับ
เจ้าอาวาส ถ้าไม่เชื่อมั่นก็ไปถามเจ้าอาวาส
อันนี้ คือญาติญาตินะครับ อันนี้น้องชายนะครับ เรามาพักผ่อนกันที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ในทริปวันหยุด 3 วันนะครับ
ร่มเย็น
จากทริปก่อนๆก็จะเห็นว่าผมมาที่นี่เป็นประจำ เพราะว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะครับ จบทริปนี้ไว้ที่ตัวแมงโง่งใครรู้จักชื่อเต็มๆ กรุณา
ชื่อโดยพจนานุกรมเขาเรียกอะไร
คอมเมนต์มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ